เอา หมู่
เขาเล่นนำบ่ล่ะ
เขาเล่นนำ
เขาเล่นนำบ่ เขาเล่นนำบ่ ดู เขาเล่นนำบ่
เอา
แม่นบ่ เขาเล่นนำบ่
จำได้บ่ จำบ่ได้
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู หมู่ อย่าทักกู อย่าทักกู อย่าทักกู
หมู่หวาน หมู่ไปหลบอยู่ เอาหมู่พะนะ เขาเจอเพื่อน
เราเจอเป้าหมายแล้ว
ใช่ ไหนล่ะ
โอ้ย
เอาหมู่หยังคือตัวใหญ่กว่า คือตัวน้อยกว่าหมู่
หมู่ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้ามันเปลี่ยนสี
หมู่งงเลย
หมู่คงสิคิดว่าจำเพิ่นบ่ได้ มานี่
เอาให้เวลาส่วนตัวก่อน
เอา